หลังหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ25 ล้านบาทนะคะ มังคุด
高いな。
ค่อย
ね、そのためにレモンね。
ของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
帽子は逆さまになってる。なんで帽子逆さまになってるの？
終わってね。
はいはいはい。
はい、バイバイ。
バイバイ。行ってきます。
はい。สวัสดีค่ะ แม่เคจิก็ส่งเคจิเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูป๊าป๊าเนาะว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เนาะแม่เคจิก็จะไป บ้านคุณย่านะคะ ไปเอาของเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเดินเล่นแถวๆนั้นนะคะ แล้วก็จะแวะไปซื้อมะละกอด้วยเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดูแถวๆสถานี Mitaka ด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นต้องขึ้นไปดูป๊าป๊าก่อนนะคะ ว่าทำอะไรให้แม่เคจิอยู่เนาะ
やっています。
<laughs>
原始的なことを。
ありがとうね。
こういうね、原始的なことをやってるんですね。
ป๊าป๊าตากผ้าให้นะคะ
こういう原始的なこと。
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านคุณย่านะคะ นี่ ดอก อะไรค่ะ ดอกอะไรนะเฟื่องฟ้ากำลังเยอะเลย แล้วก็มีหัวปลีอีก2อันนะคะ
うん。
แต่มันเล็กแล้วอ่ะ นี่ใบกล้วยเต็มเลย อยากจะทำอะไรสักอย่างกับใบกล้วยนะคะいいな欲しい。このバナナ葉っぱが欲しい。料理できるよ。ดอกผักกากอง นี่ ผักกากองสวยมาก นี่นะคะ ดูพุ่มดอกเฟื่องฟ้าสวยมากๆเลย เดี๋ยวไปเดินเล่นแถวสถานีก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเอาของที่บ้านนะคะ เอ๊ะ เด็กตะ นี่นะคะ บ้านหลังใหม่สร้างเสร็จแล้ว มีคนมาอยู่แล้ว ป๊าป๊าวิ่งหนีญาตินะคะ นี่พื้นที่ตรงสวนเนี้ยก็คือของญาติป๊าป๊าเนาะ จะเล่าให้ฟังนะคะ เมื่อกี้นะคะป๊าป๊าเขาวิ่งหนีญาติเนาะ
いたじゃん。
ก็คือเขามีประเด็นกันนะคะ
いたじゃん。
ตั้งแต่สมัยคุณย่าเนาะ ก็คือที่ดินแปลงนั้นน่ะ ก็คือเป็น
いたじゃん。
ที่ดินของคุณตาของป๊าป๊านะคะ ก็คือจริงๆอ่ะก็จะต้องแบ่งสรรปันส่วนกันนั่นแหละ แล้วทีนี้เกิดการแย่งมรดกกันนะคะ ตอนคุณย่าเขาอยู่โรงพยาบาลเนาะ เขาก็ให้เซ็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ กลับกลายเป็นว่าที่ดินเนี่ยตกเป็นของพ่อแม่ของญาติคนนั้นคนเดียวเนาะ ก็เลยเกิดความเนาะขัดแย้งกันนะคะ ก็เลยไม่อยากเจอหน้ากัน <laughs> ก็เลยวิ่งหนีนะคะ
すごい草。すごい草だな。調べよう。
ตรงนี้ก็คือเป็นโรงพยาบาลเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ ของโตเกียวเนาะ อุตตะ คุโนจิ บ้านหลังนี้ขายไปแล้วนะคะ สร้างมาประมาณ 5-6 ปีเนาะ ถึงได้ขายนะคะ ปีที่แล้วยังไม่ได้ขายเลยเนาะ ตรงนี้แพงมากนะคะ หลังหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ 25 ล้านบาทนะคะ
植木鉢やってるじゃん、ほら。
แต่พื้นที่ก็เท่าๆกับบ้านเราเนาะほら、このパン屋さんはエミコおばあちゃん大好き。
世田谷から来ました。うーん。
ทางนี้กำลังทำถนนนะคะ ทำถนนเขาก็ใช้ยางมะตอยเหมือนบ้านเรานะคะ
そうだよね。
ร้านขายพู่กันนะคะ ว่าจะไปชีพังยาสัง ร้านขายพู่กัน มีพู่กันอันเบลอเลยค่ะすごいね。 <laughs> 昔からあったんですでしょ。ほら、
うん。うん。
ไทยレストラ
あ、本当だ。
ンร้านอาหารไทย
あ、
ร้านไทย ข้าวผัดกะเพรา เปลี่ยนจากร้าน Open Kitchen ค่ะ ไม่โอเซกิกิมัส
パチンコだからやめた。
ยาดา ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟ Mitaka เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อผักที่ร้านผัก
うん。
ที่ได้เลยนะ
キラキラ。
เป็นจุดที่สวยมากนะคะ สวยที่สุดแล้วเนาะ กลางคืนก็ ยืนชมวิวนะคะ
ヤベもみんな住んでたね、ここにね。でもあれだよ、いないね、も
ร้านนี้นะคะ เหมือนจะมีผักเอเชียขายค่อนข้างเยอะเลย
う。
いいね、この時間は。人少ない。
はい。お土産あるのゆうちゃん。
あれ。ないかな。ร้านนี้ผักก็เหมือนจะถูกนะคะ บางอย่างก็ถูกบางอย่างก็แพงเนาะ ผสมกันไป โอ้อันนี้ถูกเทจิกะกิโคเดะ安い。
これ美味しいよね、ちょっと。
うん。うん。มะม่วงลูกละ300これは何パパ？
パッションフルーツ。
อ๋อ เขาเรียกว่าสวรส แพงจังเลย みかんもあった。いっぱいある。あそこは安いし。ここのみかん480円だっけ。
あ、マンゴスティンあるじゃん。
あมังคุด
高いな。
高いでしょほら、皮も食べれる。
うん。
うん。เป็นกล้วยที่แพงนะคะ อาจจะกินได้ทั้งเปลือก มะม่วงเม็กซิโกどう食べる食べない
メキシコのやつはなんか酸っぱかったような気がする。
あまり、そうだな。ไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
コストコで買ってるの。
อืม เพราะมะละกอเจอแล้ว ลูกเล็กๆเหมือนจะแพงขึ้นเลย
これ何お土産？
あららら。あ、これ日本のでしょ
そう、だから高知県。
อ๋ออันนี้ของญี่ปุ่นก็เลยแพงอ๋อだから高い。これフィリピンの安いถ้าเป็นของนำเข้านะคะ
うん。
ที่นี่ก็จะถูกเนาะนี่ราคาเท่ากันほら
うん。
同じของฟิลิปปินส์ก็จะถูกนะคะของญี่ปุ่นแพงเป็นส่วนใหญ่เอาวันนี้ไปลูกนึงแล้วกัน เก็บถังขยะให้ด้วย
あ、何か。
ฮะ そうそうあ
これ、おばあちゃんが乗るやつ。
เป็นจักรยานใหม่พี่ชายนะคะ เอาไว้ไปตลาดนะ ตะกร้าใหญ่มากเลยすごいね箱が大きいよね
取っといてよ。
อันนี้นะคะ พี่ชายบอกว่าซื้อมาประมาณ60,000 บาทนะคะ20万ぐらいでしょうこれ
これ、そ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 れ。
<laughs> เอาของ
あ、あったあった。
เมื่อกี้ไปซื้อมะละกอมาเดี๋ยวแบ่งให้พี่ชายลูกหนึ่งนะคะこれで忘れちゃうตอนนี้แม่เคจิก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ได้ไปเดินเล่นนะคะ ไปเอาของเนาะ แล้วก็ไปช็อปมานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไปรอบนี้แม่เคจิได้อะไรมาบ้างนะคะ สิ่งที่แม่เคจิซื้อมาวันนี้นะคะ ก็คือจะซื้อเฉพาะของที่แถวบ้านเราราคาแพงนะคะ แล้วก็แถวบ้านเราเนี่ยหาไม่ได้เนาะ ก็เลยซื้อมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ อย่างแรกนะคะก็คือเชอร์รี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเชอร์รี่อเมริกาเนาะ แถวบ้านราคาแพงนะคะ ประมาณ 399 เยน 398 เยนประมาณนี้เนาะ อันนี้ถือว่าถูกนะคะ แม่เคจิก็เลยซื้อมาแพ็คหนึ่ง เพราะว่าแม่เคจิชอบกินนะคะ คนในบ้านไม่ชอบนะคะ เคจิก็ไม่ชอบนะ เพราะว่าของที่มีเมล็ดนะคะ มีเม็ดเนาะ ป๊าป๊ากับเคจิไม่ค่อยชอบนะคะ แม่เคจิก็เลยกินคนเดียวเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะเป็นองุ่นนะคะ องุ่นลูกเล็กเนาะ เขาเรียกว่าองุ่นไข่ปลาหรือเปล่าเนาะ อันนี้นะคะ เคจิเขาชอบนะคะ อันนี้แม่ไม่ชอบเนาะ ก็ซื้อมานะคะ ผลไม้ก็ต่างคนต่างชอบคนละแบบเลยนะคะ แล้วก็ได้ส้มมา2แพ็คนะคะ 2ถุงเนาะ อันนี้ก็ถูกนะคะ แพ็คละ 480 เยน ซึ่งแถวบ้านนะคะ ไม่มีส้มแบบนี้ขายเลยนะคะ โชคดีมากที่ไปเจอวันนี้เนาะ ก็เลยซื้อมา2ถุง เพราะว่าเป็นของโปรดของเคจินะคะ แล้วก็มีมะละกอของแม่นะคะ นี่ อันนี้เป็นมะละกอฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็อันนี้ของญี่ปุ่นเนาะ ของญี่ปุ่นก็จะลูกเล็กแต่ว่าแพงนะคะ เพราะว่าปลูกในญี่ปุ่นเนาะ 298 เท่ากันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปีกไก่นะคะ 467 เยน ถือว่าถูกนะคะ เพราะว่าถ้าเยอะขนาดเนี้ย แถวบ้านเราอ่ะ จะไม่ต่ำกว่าประมาณ 700 นะคะ ประมาณอีกเท่าตัวเนาะ แล้วก็มีไข่ไก่ <laughs> <laughs> แล้วก็มีไข่ไก่นะคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าไข่แดงไหม ไข่ที่แบบว่าอยู่ในท้องไก่แล้วมันยังไม่ออกมาค่ะ อันเนี้ยแม่เคจิจะเอามาต้มยำนะคะเนาะ อยากกินอะไรไทยๆบ้านๆนะคะ แม่เคจิก็จะเอามาต้มยำกินเนาะ แล้วก็มี นี่เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูเอาไว้มาทอดนะคะ เพราะว่าเคจิเขาถามอยากกินหมูทอดค่ะเมื่อวานก็เลยซื้อมาเนาะ อันนี้ถือว่าราคาแบบดีมากนะคะ ฝนตกนะฝนตก <laughs> อันนี้ราคาน่ารักนะคะ เมื่อวานเราไปดูไซส์ขนาดเนี้ยค่ะ ประมาณ 600-700 เยนเนาะ ก็ถือว่าแพงนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมาเนาะ วันนี้ก็ไปหาซื้อมาได้แล้ว แล้วก็ไปแวะร้าน100เยนมานะคะ แม่เคจิก็ได้ของที่ร้าน100เยนมานิดหน่อยเนาะ ป๊าป๊าซื้อให้นะคะ <laughs> ทุกอย่าง100เยน ก็ ซื้อนี่นะคะ เป็นช้อนส้อมที่เป็นรูปรถไฟนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นรูปด็อกเตอร์เยลโล่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรถไฟชินคันเซ็นฮายาบุสะ ซื้อมา2คู่นะคะ ก็ให้เคจิเขาเลือกตามอารมณ์เนาะของแต่ละวันนะคะ แล้วก็เผื่อเวลาเพื่อนมาบ้านนะคะ เวลาเรากินอะไรกันเนาะ ก็จะได้มีเหมือนกันนะคะ จะได้ไม่แย่งกันเนาะ ก็จะมีเพื่อนสนิทเขามาเล่นที่บ้านนะคะ ลูกครึ่งสเปนเนาะ เขาจะมาเล่นกันบ่อย เราก็ได้อันนี้นะคะ ที่โรยข้าวนะคะ ฟูริกาเกะ อันนี้ก็ของโปรดเคจิเนาะ เวลาเราไปข้างนอกนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะได้ของลูกเนาะ ของเคจิซะส่วนใหญ่นะคะ ของแม่ก็มีนิดหน่อยเนาะ เห็นอะไรก็คิดถึงลูกนะคะ แล้วก็ มีนี่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นที่ใส่ของเนาะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ แม่เคจิจะเอามาวางนาฬิกากับแหวนนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะ สามารถติดกระดุมเนาะ ติดกระดุมเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะที่แบบมีขอบขึ้นมาเนาะ เป็นลักษณะเหมือนจานเหมือนถ้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่ของเข้าไปในนี้ได้นะคะ แล้วก็ มีอันนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบแผ่นที่รองเขาเอาอันในเนี้ยเขาเอาไว้รองเป็นแบบ background ไว้ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้นะคะ แต่แม่เคจิอยากจะมาทำ DIY เป็นป้ายชื่อติดหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวคอยดูเนาะ <laughs> ว่ามันจะออกมายังไงนะคะ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นสติกเกอร์นะคะ แม่เคจิก็จะเอามาติดกับแผ่นนี้เนาะ เดี๋ยวหาความเหมาะสม <laughs> ความลงตัวก่อนนะว่าจะเอาพื้นหลังสีอะไรนะคะ ซึ่งในนี้จะมีพื้นหลัง8อันนี้กลับด้าน ซึ่งอันนี้จะมีพื้นหลัง8ลายนะคะ แล้วแม่เคจิก็จะตัดแล้วก็เอาสติกเกอร์แปะนามสกุลลงไปเนาะ แปะเป็นนามสกุล เวลาเขามาส่งไปรษณีย์หน้าบ้านก็จะได้แบบ อ่านเห็นง่ายๆนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย ป๊าป๊าเอาตัวเล็กๆไปติดไว้เนาะ ซึ่งเราจะไปจ้างเขาทำก็แพงนะคะ อันนึงก็ 2-3,000 บาทเนาะ แม่เคจิก็เลยคิดว่าทำแบบ DIY จะดีกว่า แล้วก็คือจริงๆอะป๊าป๊าเขาเป็นคนที่ไม่ลงทุนในการทำป้ายชื่อหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบเนาะ ไม่อยากให้รู้ว่าแบบว่าตัวเองอยู่บ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยมีชื่อนามสกุลเขียนไว้หน้าบ้านเนี้ย ป๊าป๊าเขาชอบเป็นบ้านแบบไทยๆเราเนาะ ไม่มีแค่เลขที่บ้านนะคะ ไม่มีชื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่คนสมัยก่อนเนาะ บ้านหน้าบ้านญี่ปุ่นเขาก็จะมี ป้ายชื่อนามสกุลนะคะ ป้ายนามสกุลติดไว้หน้าบ้านเนาะ แต่ว่าป๊าป๊าเขาไม่ชอบนะคะ เราก็เลยไม่ได้ทำป้ายสักทีเนาะ แม่เคจิก็ ใจจริงแม่เคจิก็ไม่ได้ชอบ ไม่ได้มีความชอบอะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าเราควรที่จะมีเนาะ เพราะว่าเวลามีคนมาส่งของที่บ้านเนี้ย คือเขาหาบ้านไม่เจอนะคะ แล้วก็ เขาจะต้องโทรไปหาป๊าป๊าเนาะ แล้วทีเนี้ยป๊าป๊าก็ทำงาน แล้วก็แบบคลาดเวลากัน แล้วก็ไม่ได้ของตรงตามเวลาที่เราสั่งอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะมาหงุดหงิดทีหลังอะไรเงี้ย แต่ซึ่งสาเหตุก็คือเราไม่ได้ ติดป้ายชื่อชัดเจน เขาก็เลยส่งไม่ถูกนะคะ แม่เคจิก็เลยอ่ะเอาเป็น DIY แล้วกันเนาะ ถึงป๊าป๊าไม่ได้ชอบ เราก็ ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะเนาะ ถ้าไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ดึงออกก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวแม่เคจิขอตัวทำอาหารกลางวันก่อนนะคะ
なんか
ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังจะทำเจลลี่ไว้ให้เคจิหลังเลิกเรียนนะคะ
できない。
จะให้ปอกนี่ เวลาจะใส่ลงไปจะต้องปอกเปลือกอันเนี้ย ส้ม ปอกเปลือกส้มนี้ออกด้วยนะคะ ไม่งั้นก็ติดคอเนาะ
シュガー、イエッピー。イエッピー、イエッ
ป๊าป๊าปอกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ช่วยปอก อันไหนเคจิอุเรชิโตโม
うん。
ป๊าป๊าเขาจะทำไว้ให้เคจินะ หลังเลิกเรียนแล้วเขาบอกว่าเคจิกลับมาเจอก็จะได้ดีใจนะคะ นี่โก入れたいでもญี่ปุ่นでできない。
そうなんですね。起きないんですね。アンパンマンを入れます。
<laughs> ใช้น้ำผลไม้ของเคจินะคะ ปริมาณพอดีเลยนะ ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็จะใส่เนื้อส้มลงไปด้วยนะคะนี่
うん、ほら、すごい。オレンジジュース、オレンジの匂い。
なんでレモンも入れちゃったんですか？
同じですね、ソムタムにレモン色。
ของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
それルール違反だよ、ルール違反。
はいเอาเร็วๆ 入れないの？
いや、いい、まだ。うん。
きれいきれいにする？
そうだね。いいよな方がいいよね。当たり前じゃん、そんなの。
はい、どうぞ。
まあいいか。
うん。
まだ、
กับข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็กินกันง่ายๆเนาะ เมนูเดิมนะคะ ทอดหมูเนาะ หมูทอดนะคะ แล้วก็ผัดผักบุ้งนะคะ ของโปรด นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ กินกันง่ายๆนะคะ สำหรับมื้อกลางวันมื้อนี้
今作ったのご飯。今やったの？
อืม
うん。うん。おいしい。
うん。やべ。 <laughs> おかえりなさい。
やだ。
おかえりなさい。เอา転んじゃった。
やー。
やめてよ、ちゃんとちゃんと。ちゃんと。はい、靴脱いでよ。
うやだ。うやだ。やだじゃない。なんで？なんで閉める？
うん、どこも行かないからね。
今日は仕事は？
おかえり。
今日は。
しんくんのママにはバイバイしたの？
やだ。
やだじゃない、見せて。今日は。
やだじゃない。
うん、きれいだね。全然大丈夫。まだ。あげる。
楽しみですって言ってた。
ちょっと、お手洗って。
あ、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 
見て、ケイジ君。
うん。ダメ。
<laughs> บอกป๊าป๊าห้ามเต้น
はんぺんはんぺん。
これ開けない？
はいはい。つけない。はい、どうぞ。
ババンバンバラン。ブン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 。うん、これ。
よかった。やっぱ嬉しい。
いいね。ゼリー食べてね、いっぱい。
ぶどうは？